ดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุดินในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะ เราจบกันแล้วใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะธาตุดินราศีก็คือราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกรนะคะหมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้ว พลังงานนี้แน่นอนละค่ะพูดทุกคลิปเลยเป็นพลังงานโดยรวมที่อ่านไพ่โดยกว้างๆมีได้เจาะจงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งพิเศษนะคะเพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชม มันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าอ่านความรักดวงนี้อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยเพื่อนๆเป็นแปดไม้เท้าแปดไม้เท้าคือการสื่อสารนะคะ เห็นไหมมันพุ่งมาอย่างรวดเร็วมันโยกกับไนท์ถือไม้เท้าด้วย หมอจะแนะนำแบบนี้นะคะว่าในอนาคตใกล้ๆเนี่ยหมอว่าธาตุดินจะมีใครสักคนที่คุณคุยแล้วอ่ามันมันมันไวนะคะเพื่อนๆนะคุยกันแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันถูกชะตากันจังคุยเช้าเที่ยงเย็นนะคะเจ็ดวันสิบวันไม่ถึงเดือนเรามีอะไรกันไวนะคะตรงนี้ มันจะเป็นเหมือน one night stand เช่น นะคะ มันเหมือนอ่าฟางนะเพื่อนๆนะคะ ราดด้วยน้ำมันอย่างเงี้ยมันก็จะหมดโปรเร็วหมออยากแนะนำว่าให้ค่อยคุยค่อยๆคุยกันไปค่อยๆบ่มเพาะค่อยๆเรียนรู้กันไปทำอะไรคือการเรียนรู้นิสัยใจคอคือการปรับการ balance ให้ได้รู้ตัวตนของเขาก่อนอย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะตรงนี้ขึ้นมานะสำหรับบางคนนะเพราะว่ามันไพ่โยกกันหมอเลยเตือน นะคะสอง The Temperance ค่ะเพื่อนๆนะคะหนึ่งคุณอาจจะได้ดีลหรือคบกับชาวธนูลัคนาธนูนะคะ หรือคนที่แตกต่างกับเรานะคะเช่นอายุที่แตกต่างกันหรือสังคมเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมที่แตกต่างแต่ไม่ได้แปลว่าแตกแยกนะคะหมอว่าความสัมพันธ์คุณมีใครสักคนที่ไปไปกับกับระหว่างคุณอยู่ที่มันไม่ขาดมันมีเยื่อใยก็ได้สำหรับธาตุดินบางท่าน ที่ผ่านมา Emperor Emperor นี่ราศีเมษลัคนาเมษ มันบ่งบอกถึงเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้ความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆนะคะเป็นความรักที่อาจจะอยู่ไกลกันและความสัมพันธ์นะเพื่อนๆเป็นสามดาบเช่น ความรักอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าเขานะคะความสัมพันธ์มีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะคุณเลยรู้สึกว่าเป็นไนท์ถือไม้เท้าอ่ะเพื่อนๆนะคะมันไกลด้วยคุณเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์คุณอยากจะที่จะตัดออกไปที่อยากจะเดินหน้าอยากจะคือเดินหน้าสู่ สู่เป้าหมายของเราสู่ความสำเร็จความสุขของเราน่ะเมื่อมีความรักแล้วระแวงเมื่อมีความรักแล้วเขามีเสน่ห์เขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะเราก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะบางทีคุณอาจจะไปไปกับกับกับใครที่ผ่านมาก็ได้นะคะตรงนี้หรือบางท่านเคยอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวมีแฟนแล้วก็ได้เป็นสภาวะที่ห่างเหินกันออกมาก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนโสดเพื่อนๆนะคะหมอพูดเลยนะ หรือระหว่างที่คุณรอใครที่เงียบที่หายไปหมอว่ามีใครเข้ามาหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ล้นออกมามีดอก นะคะดอกบัวที่บริสุทธิ์รองรับอยู่หมอว่าจะมีคนเข้าหาคุณเพื่อนๆนะสองถ้วยโยกกันหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะ คนที่เข้ามาชะตาต้องใจกันนะคะสองถ้วยจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราสองคนนะคะรู้สึกดีต่อกันถูกไหมคะแรกๆเราเนี่ยเป็นหนึ่งถ้วยรู้สึกดีแหละแต่สองถ้วยก็คือเราก็ต้อง เราก็ต้องชอบกันนะถ้าอย่างนั้นคงไม่มีสองถ้วยเกิดขึ้นความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะ สองไม่เท่าเนาะอาจจะพบเจอกันทางโลกออนไลน์นะคะ บางคนบอกทำไมไปดูหลายหมอนะคะหลายหมอดูทางโลกออนไลน์เยอะจังอ่ะหมออธิบายให้ฟังนะนะคะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ สองไม้เท้าเนี่ย เปรียบเสมือนการสื่อสารค่ะเพื่อนๆเช่นคุณมีเพื่อนในเฟซเพื่อนในไลน์เพื่อนอินสตาแกรมนะคะในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเฟซนะคะตรงนี้ก็ได้นะเขาอาจจะเคยส่องเคยมองคุณอยู่แต่ตอนนั้นคุณไม่โสดก็ได้นะคะถูกไหมหรือเขาไม่โสดนะตรงนี้ก็ได้แต่ตอนนี้อาจจะโสดแล้วก็ได้ถูกไหมคะตรงนี้หรือนะคะทางแอปก็ได้หรือเพื่อนที่เพื่อนติดต่อให้ ถ้าถือลูกโลกอยู่ในมืออาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาตินะคะบางท่านอาจจะมีคนใหม่มาแล้วแต่รอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไปมันเหมือนกึ่งรอก็ได้ นะคะตรงนี้ The Lover ค่ะเพื่อนๆนะคะแน่นอนแหละ ถามว่ามีเสน่ห์ไหมมินก็ต้องบอกเพื่อนๆธาตุดินว่ามีเสน่ห์มากมายคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะเป็นคนที่ magician อะเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบด้วยเป็นคนที่พูดอะไรคนเขาชอบฟังนะคะคุณจะเป็นสภาวะที่มีศิลปะในการพูดหรือคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะคะธาตุดินเนี่ยเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ดีคุณจะพบกับความรักที่แตกต่างกับคุณนะคะแต่ความรักคุณจะเลือกหนึ่งเดียวหรือเราเลือกกันและกัน คนที่ใช่มันจะค่อยๆเฟดตัวจากกันนะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะแหละอนาคตใกล้ๆมีเสน่ห์ แต่หนึ่งในนั้นนะคะคุณจะเลือกได้คือเลือกกันและกันคือเลือกความจริงใจความรักคนที่จะเข้าหาเราคนที่จะพยายามเพื่อเราคนที่จะ take action เพื่อเรา แต่หมออยากแนะนำคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ค่อยๆเรียนรู้บ่มเพาะกันไปเขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะหรือคุณก็ได้ธาตุดินเป็นคนมีชื่อเสียงเช่น อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะเขาจะเป็นคนที่เพื่อนๆให้การยอมรับในกลุ่มที่ทำงานก็อาจจะเป็นดาวโดดเด่นเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานโตนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นยูทูบเบอร์ใครก็ตามที่เป็นคนที่ สังคมให้การยอมรับจับจ้องนะคะตรงนี้นะคุณจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียงคนเด่นคนดังหรือทางออนไลน์ตรงนี้หรือทางสายเพื่อนหรือทางที่คุณติดต่อประสานงาน นะคะสิบถ้วยเพื่อนๆนะคะมีการรวมตัวกับครอบครัวอย่างอบอุ่นนะตรงนี้นะมีโอกาสเกณฑ์ได้เจอกันสำหรับบางคนด้วยด้วยถ้าคุณคุยกับใครมานานแล้วนะคะ ทีนี้หมอขอดูนิดนึง บางคนนะคะธาตุดินอาจจะดีลกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเราธนูลัคนาธนู The Lover เมถุนลัคนาเมถุนนะคะแล้วก็ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอดูที่ผ่านมาก่อนนะคะ The Devil ค่ะที่ผ่านมาอันนี้ราศีมังกรลัคนามังกร ชาวธาตุดินคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีทางเลือกมีตัวเลือกเยอะไม่มีใครอยากอยู่ในคนที่มีตัวเลือกเยอะหรอกค่ะเพื่อนๆนะคะ หรือคุณไปเจอใครสักคนที่เขาอาจจะพันธนาการกับสิ่งอื่นอย่างอื่นมีเจ้าของแล้วก็ได้หรือธาตุดินน่ะคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้ก็ได้นะคะคุณยังพันธนาการกับบางสิ่งบางอย่าง ก็ได้ปลดล็อกตัวเองนะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง Emperor นะคะขึ้นมาสองรอบละ หมอว่าชาวธาตุธาตุดินคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขาเป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเราก็ได้ความรักคนคนนี้นะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์มีทางเลือกตัวเลือกเยอะนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ นะคะ คุณเลยรู้สึกมันเบื่อมันเบื่อมันไม่ได้เป็นดั่งใจมันไม่ได้เป็นดั่งหวังหรือความรักคุณทุ่มเทให้เรารักเขาเราชอบเขามากกว่าเขาชอบเรานะคะคุณเคยรอนะ รอว่าจะดีขึ้นไหมรอความชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้ใจเยอะนะคะเจ็ดเหรียญคือการสร้างอะไรเยอะ อ่าอาจจะคำว่าสร้างหมายถึงหนึ่งอันดับแรกคือให้ใจนะเพื่อนๆนะคะให้ใจไปเยอะทุ่มเทความรู้สึกดีๆให้เยอะเลยรอว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาห้าเหรียญคุณมีความรักไหม ทำไมเรารู้สึกโดดเดี่ยวจังเลยธาตุดินคุณเหงาอยู่ลึกๆในใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ไนท์เทเรียนนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรธาตุเดียวกับคุณออกมาความความรักบางคนอยู่ไกลบางคนนิ่งเงียบไปหรือบางคน The Judgment คุณอยากจะหลุดจากตรงนี้นะอยากจะหลุดจากปัญหาอยากหลุดจากห่วงวิบากกรรมคุณอาจจะคิดว่าทำไมคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้มันเป็นวิบากกรรมหรือเปล่า ล่ะคะหรือคุณอยากจะหลุดละคุณอยากได้ความชัดเจนอะนะคะ อ่านะคะตรงนี้ขึ้นมา หกไม้เท้าเพื่อนๆนะคะหนึ่งไม้เท้า คุณรู้สึกความรักมันมีความระแวงหรือมีคนแอบทำอะไรลับหลังเราหรือบางคนไปเริ่มต้นใหม่ๆกับคนอื่นกับคนที่ทำงานที่เดียวกันคนใกล้ตัวของเขาก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ อ่านะคะ สองดาบ The Fool นะคะ คุณก็อยากคบใครที่มีสถานะแหละนะคะคุณคบกับใครมาตั้งนานๆเขาอาจจะไม่มีสถานะให้เราไปดูนะคะเพื่อนๆเขาอาจจะพันธนาการกับสิ่งอื่นอยู่ก็ได้นะคะหรือเขาโสดไม่สนิทคำว่าไม่สนิทคือมีคนคุยคนคบมีทางเลือกตัวเลือกเยอะเขาเลยไม่จำเป็นต้องไปฟิกกับเราก็คือคบกับใครไปเรื่อยๆชอบก็คบไม่ถูกชะตาก็คบคนใหม่ แบบนั้นนะคะหรือบางท่านคุณห่างออกมานะคุณเริ่มรักตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้ไม่อยากอยู่ตกอยู่ตำแหน่งสถานการณ์นี้เจ็ดดาบคือมีคนบางคนแอบทำอะไรลับหลังเราแน่นอนละค่ะความลับไม่มีในโลกนะไพ่ Judgment ไพ่แห่งการประกาศนะไพ่แห่งการรับรู้เกิดขึ้นมานะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ อ่าโอเคนะคะ มาดูกันว่าคนที่เงียบนิ่งเนี่ยเขาเป็นยังไงเพื่อนๆนะคะเขาเป็นยังไงมาส่องดูกันบ้าง ห้าถ้วยใบแรกขึ้นมา Temperance นะคะ หนึ่งถ้วย Justice ชาวตุลลัคนาตุล หนึ่งดาบ สิบไม้เท้านะคะ The Sun คนนี้ คนนี้เขามุ่งเน้นหน้าที่การงานการเงินเขาอาจจะมีความรับผิดชอบมาก งานเยอะงานมากเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานเขาโตนะคะเพื่อนๆหรือเป็นคนเด่นคนดังในวงสังคมสังคมหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้ The World อาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างประเทศต่างชาติ หรือลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้นะคะ ตรงนี้ เก้าดาบเพื่อนๆนะคะ เก้าถ้วย แปดไม้เท้านะคะ เหมือนไพ่ของคุณเลย คนคนนี้นะคะเพื่อนๆมันเหมือนเขานึกถึงเรื่องการติดต่อ การพูดการคุย เขาก็เครียดในการสื่อสารนะ เช่นคุณอาจจะเงียบจะนิ่งใส่กันหรือเปล่า เขาก็นึกถึงตรงนี้ แต่คนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เพื่อนๆมีคนคุย คนชอบเยอะแยะ เป็นคนมีอีโก้หน่อยๆนะคะ ตรงเนี้ยมันเหมือนตัวเขาอาจจะขาดอยู่ถ้วยเดียว มันไม่ไม่เติมเต็ม งานการเขาก็เยอะนะ ประสบความสำเร็จเรื่องงานเป็นคนเด่นคนดัง หรืออาจจะเป็นคนต่างประเทศต่างชาติ ถ้าคนไทยเราก็คือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ มันเหมือนเขาก็ยังเสียดายคุณอยู่นะคะ ลึกๆน่ะนะคะ ตรงนี้แต่เขามีคนคุยเยอะแยะนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ เขาอาจจะไปไปมาๆระหว่างคุณก็ได้เห็นไหมคะ Temperance ขึ้น ขอดูนิดนึง เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะธาตุดิน Justice ค่ะเพื่อนๆ Knight ถือถ้วยนะคะ บางคนมีกำแพงต่อกัน บางคนอาจจะปิดกั้นกันหรือบล็อกกันไปหรือไม่ หรือคือไม่คุยก็ได้นะคะ ตรงนี้มันเหมือนเนี่ย อ่า ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ช่วงดาวเดินถอยหลังนะเพื่อนๆนะคะ ดาวถอยหลังดาวพักองศาระวังเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายโรคเก่าๆกลับมาด้วย แม้แต่คนคุณ คนที่เคยคุยแล้วห่างออกไปมีโอกาสได้วนกลับมาคุย คำว่าวนกลับมาคุยก็คือคุยบางคนคุยเฉยๆเคลียร์ว่าจะเอายังไงบางคนก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าหมอแค่พูดแบบนั้นตามไพ่นะคะ คนคนนี้นะคะ หมอว่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆเขา เขาชั่งใจบางสิ่งบางอย่างนะเขานึกถึงคุณอยู่นะหกถ้วยนึกถึงวันเวลาเก่าๆสิ่งเก่าๆมันเหมือนเขารอคุณมาง้อหรืออยากขอโอกาสจากคุณหรืออยากกลับมาคุยกับคุณใหม่แต่พวกคุณสองคนช่วงนี้อาจจะห่างกันมาเงียบกันมาปิดกั้นมีกำแพงหรือบล็อกกันไปถ้าไม่บล็อกก็คือเงียบเฉยๆนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยเขานึกถึงการสื่อสารจริงๆด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมไพ่ของคุณขึ้นมาคือการสื่อสารคนคนนี้เป็นคนต่างประเทศต่างชาติหรือคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆก็ได้นะคะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตุลลัคนาตุล นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะเพื่อนๆนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรคนอายุน้อย เขาเหมือนเขาได้ตื่นรู้ มันเหมือนเขาเขาอยากปลุกสิ่งใดที่หายไป ที่ห่างหายได้รื้อได้ฟื้นนะเพื่อนๆได้กลับมาคุยใหม่ก็ได้นะเขาอยากคุยกับคุณอะ เขาบอกคุณเป็นควีนเหรียญนะนิ่งไปเงียบไปเขารอการเดินทางเกี่ยวกับการติดต่อหรือนึกถึงการเดินทางหรือความรักเราอยู่ไกลก็ได้เพื่อนๆนะคะ หนึ่งถ้วยอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ แต่ว่ามันมีความไม่เติมเต็มอยู่ตรงนั้นแปดถ้วยนะคะตรงนี้เราอาจจะไม่เติมเต็มกันและกัน นะคะ เอ่อหมอหมออ่านคนโสดด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะมันมีคนเข้ามานะคะตรงนี้หนึ่งถ้วย นะคะ ถ้าใครไม่ได้กลับมาหมอคิดว่านะคะระหว่างคุณรอหมอว่าคุณจะมีใครสักคน คือหลายๆทางเลือกนะ The Lover กับเจ็ดถ้วยขึ้นมีเสน่ห์มากมีคนคุยเยอะนะคะตรงนี้ เป็นคนไกลด้วยเป็นคนต่างชาติหรือเป็นคนที่ในประเทศเรานี่แหละทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือคนที่มีสีมีตำแหน่งหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ด้วยนะคะเพื่อนๆแตกต่างกับเราเขาอยากคุยกับคุณนะแต่คุณอาจจะมีกำแพง คุณอาจจะปิดกั้นตัวเองหรือเปิดไม่หมดนะคะแน่นอนละเราเคยเจ็บเคยเสียใจเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใครพร่ำเพรื่อถ้าไม่ชัดเจนและจริงจังจริงๆคุณก็มีมาตรฐานสูงมากๆนะคะตรงนี้แน่นอนล่ะเขาอยากเข้ามาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกับคุณธาตุดินบางขั้นอธิษฐานขอพรอะไรไว้คะเนี่ยนะคะตรงนี้นะ อืมนะคะแต่ถ้าเป็นคนไกลเขาก็นึกถึงคุณนะแต่ความความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้คืบหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันมันไม่เติมเต็มอ่ะมันไกลนะคะ เขาก็นึกถึงคุณนะเดี๋ยวหมอขอดู นะคะ ขอดู action ก่อนนะคะในปักแรกของกันยาธาตุดินเป็นยังไงถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรกับคุณคนที่เงียบไปนะคะ ว้าว The Sun ขึ้นมาเลยธาตุดินคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์นะคุณมีความสุขคุณอาจจะได้ลดนะคะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆมีชื่อเสียงขึ้นนะคะ มีมีเด็ก อายุน้อยมาชอบด้วยนะคะมีคนที่อายุแตกต่างกับคุณเข้ามา คุณอยากได้ความชัดเจนเท่านั้นอยากได้ความจริงช้าๆแต่ชัวร์ของธาตุดินนะคะ Temperance อยากได้ความรักที่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีความชัดเจนขึ้น มีโอกาสได้โยกย้ายบางอย่างเนาะธาตุดินนะคะตรงนี้ The Judgment นะคะ แปดไม้เท้าค่ะเพื่อนๆสามไม้เท้าหนึ่งเหรียญ คิงถือไม้เท้า The Strength นะคะ วิว เด็กถือไม้เท้า เจ็ดถ้วยนะคะเพื่อนๆ เอ่อชาวธาตุดินช่วงนี้คุณอยู่ในหมวดที่ safe zone มากกว่านะคะสับทีไรก็ได้ The Hermit ขึ้นมาคือ คุณอาจจะ <coughs> ชอบไหว้พระปฏิบัติธรรมหรืออยากอยู่เงียบๆนิ่งๆในหมวดในโซนของตัวเองมากกว่า Wheel of Fortune นะคะเพื่อนๆ โชคชะตานี้นะคะ คุณจะมีความรักนะคะ แต่ว่าถ้าโชคชะตานำพาจะได้พบเจอใครคนที่รู้สึกว่าศีลเสมอเรา คนที่ The Judgment คนที่เคยสร้างกุศลร่วมผลบุญกันมากัลยาณมิตร แต่แน่นอนละช่วงนี้มีเสน่ห์มีคนคุยเยอะแยะมากมายเพื่อนๆธาตุดิน แต่ตัวเราต้องการความมั่นใจและต้องการความชัวร์เท่านั้น ถ้าไม่ชัวร์นะคะคุณไม่อยากเอาตัวเอาใจโดดลงไป คุณก็ค่อยๆคุย ค่อยๆคบไป นะคะแต่แน่นอนละค่ะ ถ้าใครคือคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ โชคชะตาวาสนาจะพา ได้มาเจอคุณนะคะ เพื่อนๆได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่ตอนนี้มีเสน่ห์มีคนคุย แต่คุณไม่ได้ฟิกเท่าไหร่ คุณอยากได้ความชัดเจน มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจริงๆนะคะ ในด้านการเงินและประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานมากกว่า แต่ความรักคุณจะค่อยๆดูๆกันไปมากกว่านะเพื่อนๆ มีโอกาสนะสำหรับบางคนถ้าคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ โชคชะตาจะนำพากลับมาให้ได้คืนดีกันนะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แน่นอนค่ะ เริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆอ่า แต่จะมีใครสักคนที่เข้าวินและรู้สึกดีต่อกันเป็นสองถ้วยนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ โอเค หมอขอไพ่แนะนำดีกว่า ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ช่วงนี้มีคนอายุน้อยเข้าหาเยอะเลยธาตุดิน ไพ่แนะนำยังไงบ้างนะคะ จติก ชาวธาตุดินเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงมากๆ คุณอยากได้ความชัดเจน อยากได้ความที่เป็นผู้ให้และได้รับนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือมั่นใจจริงๆ ไหนถือถ้วยนะคะเพื่อนๆ อ่า หนึ่งไม้เท้า สี่ไม้เท้า สองถ้วยอะ Emperor The Strength นะคะ ขึ้นมา บางท่านจะได้พบรักจากคนไกลหรือคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือถ้าเป็นคนในประเทศเราคือลูกครึ่งลูกเสี้ยวหรือทำงานในองค์กรต่างประเทศหรือเป็นคนมีสีมีตำแหน่งนะคะ เพื่อนๆ หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็คือมีหน้าที่การงานเป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีโอกาสได้เริ่มอะไรใหม่ๆ สองถ้วยแน่นอนละค่ะ ถ้าบางคน อันนี้หมอพูดถึงบางคนเท่านั้นนะคะ ไหนถือถ้วยกับสองถ้วย หมอว่ามีโอกาสคนไกลๆเป็นคนต่างชาติก็ได้มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยมาตกลงกันได้มาคืนดีกันสำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าคนโสดมีโอกาสได้เกณฑ์พบรักนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ นะคะเป็นคนไกลเหมือนกันเป็นคนต่างชาติหรือคนที่ที่หมอบอกไปแล้ว หรือเริ่มจากกันเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตร คุยแล้วเราถูกชะตาต้องใจกัน เรามีทิศทางที่เอื้ออาทรเมตตาต่อกันนะคะ ความรักตรงนี้ นะคะ มั่นคงนะคะ คุณอยากได้ความมั่นคง อยากได้ความมั่นใจ คุณจะได้เจอคนนั้น นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆธาตุดินดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอก็มีเนาะ ใต้คลิปนี้ก็มีนะคะ สำหรับคนที่นะคะทักเข้ามาสำหรับคนที่รอคิวได้นะเพื่อนๆ เป็นการโอนจองที่ไม่ใช่ได้ดูเลย อาจจะได้รอคิวถึงสองและสามวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ชอบช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในในเวลาที่หมอลงคลิปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ